สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง เอานะครับ EP นี้นะครับมาเบิงตัวจริงตัวจริงเสียงจริงนะครับหลายท่านเห็นแต่ในสื่อในเพจครับพี่น้องมื้อนี้ผมบอกว่าที่มีโอกาสมาในงานประกวดนะครับมาอยู่ที่บูธของโชคเนรมิตฟาร์มฟาร์มของเสี่ยตู่เพิ่นนะครับคุณซื้อกันดีนะครับนั่นก็คือฟาร์มซื้อดังอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่มีพ่อพันธุ์ดังๆไม่ว่าจะเป็นเจ้า CY096 ครับพี่น้องหรือว่าเจ้า DB นะครับหรือว่าเจ้าออกฟอร์ดนะครับหลายท่านก็มีคุณซื้อมีอีกหลายตัวครับเป็น 10 20 ตัวมื้อนี้มีอนาคตพ่อพันธุ์อีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่หลายท่านก็ นะครับผมอยากเห็นตัวจริง แต่เห็นมาตั้งแต่น้อยๆในเพจเพิ่นนะครับผมสุดรอเลยครับพี่น้องมื้อนี้นุ่มน้อยนั่นก็คือเจ้ารถถังนะครับเดี๋ยวมื้อนี้คุยกับน้องเกือเพิ่นจักหน่อยนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มาดูแลอยู่บูธแทนคุณพ่อเพิ่นสวัสดีครับ
นี่ครับ
เอาแนะนำเจ้านุ่มหน่อยจักหน่อยซื้อเรื่องเสียงเรื่องน้ำของเพิ่น
ครับ อันนี้เจ้ารถถังนะครับ
เจ้ารถถังนะครับเนาะ
มิสเตอร์ CY217 ครับ เป็นลูกของ Smoking Gun นะครับ แม่เป็น
CY 217เนาะ
ครับผม
นะครับ
แม่เป็น
สายพอเพิ่นคือเป็น
Smoking Gun ครับ
สมกจิงกัน 109/7นะครับผมสายแม่เพิ่นเลยครับ
/7 ครับผม แม่เป็น Lady 50/1 ครับ เป็นหลานของไวโอเลตครับผม
นะครับผมกับร้านของไวโอเลตนะครับผมก็ถือว่าเป็นสายงวดแดงเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็เห็นว่าอนาคตจะมานะครับผมเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ในโชคเรื่องเม็ดฟาร์มเพราะว่าเรื่องโครงสร้างเรื่องเม็ดสีนะครับตอนนี้กำลังมาเต็มอายุจักเดือนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ 13 เดือนกับ 14 วันครับ
13 เดือนกับอีก 14 วันเจ้ารถถังนะครับ นะครับ CY 217นี่แหละครับพี่น้องเจ้ารถถัง เห็นมาตั้งน้อยครับตัวนี้มาเต็มแล้วนะครับเรื่องโครงสร้างเอาจุดเด่นของเพื่อนนะครับน้องเกิดตัวนี้
จุดเด่นตอนนี้ที่เห็นกันเลยนะครับ จะเส้นหลังครับ
ครับผม
เส้นหลังที่กว้าง
ครับผม
ท้ายที่กว้างนะครับ แล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อครับ
นี่ครับ
แล้วก็หลักๆก็จะเป็นขานะครับที่
กล้ามเนื้อนี่
แข็งแรงแล้วก็ใหญ่นะครับตั้งแต่
ครับผม
ก็เป็นงัวที่ขา แข็งแรงมาครับตั้งแต่เลี้ยงงัวมาเพิ่งเคยเห็นครับที่งัวขาใหญ่ขนาดนี้
ครับผม นี่ครับผมหนังหนาซาใหญ่นะครับขาใหญ่ดีนะครับบ้านเฮาเอิ่นนะครับผมกะเลี่ยมโตนะครับในเรื่องของมัดกล้ามเนื้อท้ายครับพี่น้องเบิ่งองศาขาดีนะครับแล้วก็มีเรื่องโครงสร้างนะครับเม็ดสีอีกจุดเด่นนะครับของสายสโมกก็คือเรื่องเม็ดสีครับพี่น้องนะครับเม็ดสีเก็บเนียนเพราะว่าสายลางเพิ่นกับเป็นไวโอเลตนะครับซึ่งเป็นสายแดงนะครับผมงัวแดงเลยครับพี่น้อง นะครับอนาคตก็จะผลิตน้ำเชื่ออยู่กับโชคเนรมิตฟาร์มให้สนใจกับจับจองกับพูดคุยนะครับผมจับจองไว้ได้ตอนนี้ยอดจองเป็นจังไดครับน้ำเชื่อเพิ่น
ตอนนี้ท่านได้เปิดจองเพราะว่า
บ่ทันได้เปิดจองเนาะนะครับผม
ครับผมเพราะว่าท่านได้ถึงช่วงเทน้ำเชื้อครับ
ปกติเทน้ำเชื่ออายุเท่าไหร่ครับนุ่มหน่อย
โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 18 เดือนครับถึง 2 ขวบ
18 เดือนก็จะเริ่มเทน้ำเชื่อเนาะ
ครับผม
ตอนนี้อายุ 13 เดือนเนาะ
ครับผม
13 เดือนอีก 5 เดือนครับรอนะครับได้ใส่แน่นอนครับพี่น้องสำหรับ FC โชคนวิภาพ FC เสียตู่ นะครับสนใจกับพูดคุยทักทายมาทางโชคเนรมิตฟาร์มได้ช่องทางติดต่อโชคเนรมิตฟาร์มก็ติดต่อได้ครับ 081 261 5529 นะครับเบอร์เสียตู่นะครับผมก็สนใจก็ทักทายมาได้เอา EP นี้พามาอัปเดตเลยครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนุ่มหน่อยเจ้ารถถัง CY217 นะครับผมพันธุกรรมสโมกกิงกัน109/7 สายรางนี่ก็เป็นสายนะครับผม มิสเลดี้นะครับผมลิสต์50/1นะครับสายไวโอเลตครับพี่น้องนะครับเอา EP นี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับผู้ได้เห็นตัวจริงแล้วก็เตรียมแม่บอกแม่พันธุ์ไว้ครับพี่น้องได้ใส่แน่นอนอีก 5-6 เดือนได้เทน้ำเชื่อแล้วก็สู้เกษตรกรแน่นอนนะครับเอาเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวพาเบิงออกฟอร์ดครับพี่น้องมื้อนี้ออกฟอร์ดมาออกงานครับเดี๋ยวชมได้ EP ต่อไปด้วยครับพี่น้องได้เห็นตัวจริงแน่นอนออกฟอร์ดโลโจ้604นะครับพอพันตัวละ6ล้านนะครับนำเข้าจากอเมริกาครับพี่น้องเจ้าออกฟอร์ดเดี๋ยวไปเบิ่งกันใน EP ต่อไปครับผม